สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาสอนการซูมเข้าซูมออกในแอป capcut กันนะคะ อันดับแรกให้ทุกคนไปที่แอป capcut นะคะ แล้วเลื่อนมาที่โปรเจกต์ใหม่ค่ะ ให้คลิกไปที่โปรเจกต์ใหม่ แล้วเลือกคลิปที่เราจะซูมเข้าซูมออกกันนะคะ นี่ให้ทุกคนกดไปที่การแก้ไขข้างล่างนะคะ ให้คลิกไปที่การแก้ไข พอคลิกที่การแก้ไขให้ทุกคนคลิกที่ลูกศรชี้อยู่นะคะ แล้วก็สามารถซูมเข้าซูมออกได้ตามที่ทุกคนต้องการ พอซูมเข้าซูมออก ให้ทุกคนเลื่อนคลิปมาตรงช่องให้มันพอดี แล้วมันจะขึ้นกรอบสีขาวเพื่อที่จะได้ภาพที่จะสม่ำเสมอกันนะคะ ทุกคน ขอให้ทุกคนใจเย็นมากนะคะ ต้องทำอย่างใจเย็นค่ะ เพื่อจะได้คลิปที่สมบูรณ์แบบออกมาค่ะ วันนี้ก็จะมาสอนเพียงเท่านี้ค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ